สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิดเจ็ตสวยๆ น่าใช้สำหรับ iOS 14 มาแนะนำเพื่อนๆ อีกแล้วครับ ด้วยวิดเจ็ตนี้เราสามารถเลือกรูปที่ต้องการ พร้อมแสดงระดับพลังงานแบตเตอรี่ วัน เดือน และเวลาบนหน้าจอ Home ได้อย่างสวยงาม มีรูปแบบต่างๆ สารพัดให้เลือกใช้ ปรับแต่งได้ตามต้องการ วิดเจ็ตนี้แจกให้ใช้งานฟรี เราไปดูวิธีใช้กันเลยครับ ฝากเพื่อนๆ กดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆ เปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอปชื่อ Color Widgets แอปนี้แจกให้ใช้งานฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ แต่ถ้าต้องการใช้เวอร์ชันเต็มที่ปลดล็อกรูปแบบ ปลดล็อกดีไซน์ต่างๆ ทั้งหมดให้เลือกใช้ได้ ก็สามารถซื้อเพิ่มได้ในราคา 119 บาทครับ แต่แบบฟรีที่แอปเตรียมไว้ให้ก็คุ้มแล้วครับ เพราะเราสามารถปรับแต่งค่าต่างๆ ได้อย่างยืดหยุ่น เลือกรูปแบบการแสดงผลได้อีกด้วยครับ อย่างไรก็ตามแม้ว่าแอปนี้จะแจกให้ใช้งานฟรี แต่รีบโหลดก็ดีครับ บางทีแอปดัง คนโหลดเยอะก็อาจจะไม่ฟรีตอนหลังได้ครับ ลิงก์ในการดาวน์โหลดแอปจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปครับ เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดแอปขึ้นมา ในหน้าจอหลักของแอป จะแสดงรายการวิดเจ็ตต่างๆ โดยรายการด้านบนสุดจะเขียนว่า Active Widget แสดงรูปแบบวิดเจ็ตปัจจุบันที่เราเลือกใช้ครับ ถัดลงมาด้านล่างในหัวข้อ All Widgets แสดงรายการรูปแบบวิดเจ็ตทั้งหมดที่แอปเตรียมไว้ให้ ซึ่งเพื่อนๆ สามารถเลื่อนดูรายการต่างๆ และแตะเลือกรูปแบบที่ชอบ รูปแบบที่ต้องการใช้ได้ทันที โดยแอป Color Widgets เตรียมรูปแบบต่างๆ ให้เลือกใช้อย่างจุใจเลยครับ แต่ละแบบก็มีธีมแตกต่างกันไป ทั้งภาพพื้นหลังหรือภาพ background ซึ่งแต่ละแบบก็มีความแตกต่างมีเสน่ห์เฉพาะตัวให้เราเลือกใช้ได้ครับ ไม่เพียงเท่านั้นยังมีรูปแบบการแสดงข้อมูลพลังงานแบตเตอรี่ สถานะแบตเตอรี่ที่ต่างกันด้วยครับ โดยมีแบบที่แสดงเป็นรูปไอคอนแบตเตอรี่อยู่ที่มุมบนซ้าย หรือจะเลือกแบบที่แสดงสถานะแบตเตอรี่ ระดับพลังงานแบตเตอรี่อยู่ทางด้านข้างก็ได้ครับ ไม่เพียงเท่านั้นตัวแอปยังมีการตั้งค่าอย่างยืดหยุ่นด้วยครับ โดยเพื่อนๆ สามารถเลือกที่จะแสดงสถานะแบตเตอรี่ หรือซ่อนเอาไว้ก็ได้ และยังสามารถเลือกการแสดงเวลาแบบ 12 ชั่วโมง หรือแบบ 24 ชั่วโมงก็ได้ครับ ชอบแบบไหนเลือกได้ปรับแต่งได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดต่างๆ ในการปรับแต่งการทำงานของวิดเจ็ตได้อย่างยืดหยุ่นกันครับ ในดีไซน์รูปแบบต่างๆ ที่แอป Color Widget เตรียมไว้ให้กับเรา ส่วนใหญ่จะใช้งานได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ แต่สำหรับรายการที่มีรูปมงกุฎอยู่ ถ้าเพื่อนๆต้องการใช้ ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการปลดล็อกทุกแบบให้ใช้งานได้ครับ โดยมีค่าใช้จ่ายที่ 119 บาท เป็นการซื้อขาดแบบจ่ายครั้งเดียว ไม่มีการสมัครรับ ไม่มีค่าใช้จ่ายรายสัปดาห์ รายเดือน หรือรายปีให้ต้องกังวลใจนะครับ แต่แบบฟรีที่แอปเตรียมไว้ให้ก็คุ้มแล้วครับ แถมยังปรับแต่งได้อีกด้วย ใช้แบบฟรีกันได้สบายๆครับ เมื่อเพื่อนๆได้รูปแบบที่ต้องการแล้ว ให้แตะเลือกแบบที่ต้องการครับ กรอบ Preview Widget จะแสดงขึ้นมา ถ้าเพื่อนๆต้องการใช้วิดเจ็ตรูปแบบนี้ ไม่ต้องการปรับแต่งอะไรเพิ่มเติม ให้แตะ Set Widget ได้เลยครับ รายการที่เลือกจะไปปรากฏอยู่ด้านบนสุด ในหัวข้อ Active Widget ถ้าตอนนี้เพื่อนๆกลับไปที่หน้าจอ Home แล้วเพิ่มวิดเจ็ตก็จะได้รูปแบบตามที่เลือกนี้เลยครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปรับแต่งวิดเจ็ตกันครับ ให้เพื่อนๆแตะเลือกวิดเจ็ตที่ต้องการ ในหน้าจอ Preview Widget ให้แตะ Edit Widget หน้าจอ Customize จะแสดงขึ้นมา ด้านบนจะแสดงตัวอย่างวิดเจ็ตทั้ง 3 แบบ คือขนาดเล็ก ขนาดกลาง และใหญ่ ให้ดูตัวอย่างผลลัพธ์ในการปรับแต่งได้ครับ ถัดลงมาในหัวข้อ Background ถ้าไม่ต้องการให้มีรูปอะไรเลย แสดงในวิดเจ็ตต้องการให้แสดงเป็นพื้นหลังสีขาวเท่านั้น เพื่อนๆ สามารถแตะปุ่มลบสีแดงที่มีรูปถังขยะและ photo ได้ครับ เมื่อลบรูปไปแล้วไม่มีรูป เพื่อนๆ สามารถแตะเลือกโทนสีของวิดเจ็ตได้ระหว่าง Light ซึ่งจะเป็นสีสว่าง Color เป็นการเลือกสี และ Dark จะเป็นโหมดมืดหรือโทนมืดครับ ชอบ background แบบไหน สไตล์ไหน แตะเลือกได้เลยครับ ถัดลงมาในหัวข้อธีม จะให้เลือกธีมสีของตัวอักษรข้อความที่แสดงในวิดเจ็ตโดยมีสีสันต่างๆ ให้เลือกใช้เพียบครับ แตะเลือกปรับแต่งกันได้ตามชอบตามสไตล์เลยครับ เมื่อแตะเลือกเพื่อนๆ สามารถดูตัวอย่างการปรับแต่งได้จากตัวอย่างที่แสดงอยู่ด้านบนนะครับ เราไปดูตัวอย่างการปรับแต่งกันครับ เพื่อนๆ สามารถเลือกรูปแบบ Light แล้วเลือกสีต่างๆ ได้เลยครับ หรือจะปรับเป็น Color แล้วก็แตะเลือกสีต่างๆ ได้อีกเช่นเดียวกัน ชอบธีมแบบไหนเลือกได้เลยครับ หรือถ้าอยากได้แบบมืดๆ เพื่อใช้งานกับการแสดงผลแบบ Dark Mode หรือโหมดมืด ก็สามารถเลือก Background แบบ Dark แล้วเลือกธีมที่ต้องการได้เลยครับ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ในรายการธีมเพื่อนๆ สามารถแตะเลือกรายการสีด้านซ้ายสุด กรอบตัวเลือกสีจะแสดงขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้อย่างยืดหยุ่นเลยครับ โดยสามารถเลือกรูปแบบการแสดงสีได้ถึง 3 แบบ นั่นคือ ตารางที่ให้เราสามารถแตะเลือกสีที่ต้องการได้เลยครับ หรือจะเลือกการแสดงสีแบบแถบ ซึ่งเพื่อนๆ สามารถแตะเลือกสีที่ต้องการได้จากแถบสีที่แสดงอยู่บนหน้าจอเลยครับ หรือจะแตะแถบเลื่อน จากนั้นแตะแล้วลากสไลเดอร์เพื่อทำการปรับสีได้ตามต้องการ หรือถ้าเพื่อนๆ มีค่าสีเป็นตัวเลข หรือเลขรหัสของสีก็สามารถป้อนเข้าไปได้เลยครับ วิธีนี้ให้เพื่อนๆเลือกสีได้อย่างยืดหยุ่น เลือกได้ไม่รู้จบเลยครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ แอป Color Widgets ยังมีฟีเจอร์เจ๋งๆ ด้วยการแตะไอคอนรูปหลอดดูดสี กรอบตารางรูปวงกลมจะแสดงขึ้นมา ซึ่งเพื่อนๆ สามารถแตะแล้วลาก เพื่อไปดูดสีเลือกสีที่ต้องการได้ง่าย ๆ เลยครับ เมื่อได้สีที่ต้องการแล้วเพื่อนๆยังสามารถแตะปุ่มบวกด้านล่าง เพื่อเพิ่มสีเข้าไปในรายการทำให้สามารถกลับมาเลือกใช้ในภายหลังได้ครับ เมื่อได้สีที่ต้องการแล้วให้แตะปุ่ม X ด้านบน เพื่อปิดกรอบการเลือกสีได้เลยครับ จาก background และธีมสีเพื่อนๆยังสามารถเลือกฟอนต์ในการแสดงข้อมูลด้วยครับ โดยมีฟอนต์ให้เลือกทั้งหมดถึง 14 แบบครับ แต่ละแบบก็จะมีสไตล์แตกต่างกันไป เพื่อนๆสามารถเลือกดูแล้วแตะเลือกได้เลยครับ ในกรณีที่เพื่อนๆต้องการเพิ่มภาพเป็นพื้นหลังของวิดเจ็ตก็สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการแตะ Add Photo รูปจากแอปรูปภาพจะแสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถแตะเลือกได้จากรายการรูป หรือแตะหัวข้ออัลบั้มเพื่อเปิดอัลบั้มเลือกรูปที่ต้องการใช้ได้เลยครับ เมื่อเลือกรูปสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เรายังสามารถปรับเปลี่ยนฟอนต์ใหม่เลือกฟอนต์ในรูปแบบต่างๆที่ต้องการใช้ รวมถึงการเลือกธีมสีที่ต้องการได้ด้วยครับ อยากใช้สีไหนแตะเลือกได้เลยครับ ในกรณีที่ภายหลังเปลี่ยนใจต้องการลบรูป สามารถแตะปุ่มสีแดงที่มีรูปถังขยะและคำว่า Photo ได้ครับ หรือถ้าต้องการเปลี่ยนรูปให้แตะคำสั่ง Change Photo แล้วเลือกรูปใหม่ที่ต้องการได้เลยครับ จากนั้นตรวจสอบผลลัพธ์การปรับแต่งวิดเจ็ตได้จากตัวอย่างที่แสดงอยู่ด้านบนครับ ในกรณีที่เพื่อนๆต้องการให้วิดเจ็ตแสดงเฉพาะรูป ไม่แสดงข้อมูลอื่นๆ สามารถแตะเปิดสวิตช์ Photo Only Widget ได้ครับ เราลองแตะเปิดกันก่อนนะครับ จะเห็นว่าข้อมูลต่างๆ หายไปหมด เหลือแสดงเฉพาะรูปภาพเท่านั้นครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้แตะ Set Widget เพื่อเลือกวิดเจ็ตที่เราปรับแต่งนี้ เป็นวิดเจ็ตหลักที่เราจะใช้งานครับ จากนั้นแตะคำสั่ง Back เพื่อย้อนกลับไปยังหน้าจอหลักของแอป แล้วแตะปิดกรอบ Preview เพื่อนๆจะเห็นว่าวิดเจ็ตที่เราเลือกที่เราปรับแต่ง แสดงอยู่ด้านบนแล้วครับ ในตอนนี้ถ้าเพิ่มวิดเจ็ตในหน้าจอ Home ก็จะแสดงวิดเจ็ตตามรูปที่แสดงตอนนี้เลยครับ ถ้าต้องการปรับแต่งแก้ไขเพิ่มเติม เพื่อนๆ สามารถแตะเลือกได้เลยครับ แล้วปรับแต่งใหม่ได้ตามต้องการครับ เช่น ถ้าตอนนี้ผมต้องการให้แสดงข้อมูลต่างๆ บนวิดเจ็ตให้แตะปิดสวิตช์ Photo Only Widget แล้วแตะ Set Widget อีกครั้ง จากนั้นแตะปุ่ม Back จะเห็นว่าตอนนี้ข้อมูลต่างๆ แสดงขึ้นมาบนวิดเจ็ตแล้วครับ ในหน้าจอนี้เพื่อนๆ ยังสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะครับ ด้วยการแตะปุ่มรูปเฟือง เพื่อเปิดหน้าจอการตั้งค่า จากนั้นแตะเลือกได้เลยครับ ว่าจะให้แสดงเวลาแบบ 12 ชั่วโมง หรือ 24 ชั่วโมง ไม่เพียงเท่านั้นยังเลือกได้ว่าจะแสดงหรือซ่อนสถานะแบตเตอรี่ได้ครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกแสดงวิดเจ็ตแบบ 24 ชั่วโมง และเปิดการแสดงแบตเตอรี่เอาไว้นะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้ย้อนกลับไปยังหน้าจอหลัก ขั้นตอนต่อไปเราจะไปเพิ่มวิดเจ็ตในหน้าจอ Home กันแล้วครับ ให้เพื่อนๆกลับไปที่หน้าจอ Home จากนั้นแตะพื้นที่ว่างๆค้างไว้ 2-3 วินาที เพื่อเปิดโหมดแก้ไขหน้าจอ Home จากนั้นแตะปุ่มบวกด้านบน ในรายการวิดเจ็ตที่แสดงขึ้นมา เลื่อนหน้าจอลงไปแล้วแตะเลือก Color Widgets ถ้าเพื่อนๆไม่เห็นตัวอย่าง Color Widgets แสดงอยู่ด้านบน ให้เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่าง จะเห็นรายการ Color Widgets แสดงอยู่ ให้แตะเลือกได้เลยครับ จากนั้นให้เลือกขนาดวิดเจ็ตที่ต้องการใช้ เมื่อได้ขนาดที่ต้องการให้แตะเพิ่มวิดเจ็ตเพียงเท่านี้วิดเจ็ตที่เราสร้างไว้ออกแบบไว้เลือกเอาไว้ก็จะแสดงบนหน้าจอทันที ซึ่งเพื่อนๆยังสามารถแตะแล้วลากเพื่อวางตำแหน่งได้ตามต้องการด้วยครับ เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วให้แตะเสร็จสิ้น เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ มีวิดเจ็ตสวยๆที่แสดงข้อมูลต่างๆ ทั้งระดับแบตเตอรี่ วัน และเวลา และถ้าเพื่อนๆเลือกวิดเจ็ตที่แสดงปฏิทิน รายการปฏิทินก็จะแสดงขึ้นมาด้วยครับ ในกรณีที่ต้องการปรับแต่งวิดเจ็ตก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการแตะบนวิดเจ็ตหน้าจอของแอปจะเปิดขึ้นมา เพื่อให้เราเลือกรูปแบบและปรับแต่งใหม่ได้ตามต้องการเลยครับ Color Widgets เป็นอีกหนึ่งวิดเจ็ตดีเป็นสีคู่เครื่อง แจกให้ใช้งานฟรี เพื่อนๆ อย่าลืมไปโหลด ไปใช้กันให้ไวเลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ